สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ทำโฆษณา YouTube หลายช่องในบัญชี Google Ad บัญชีเดียวกัน คือไม่ต้องเพิ่มการชำระเงินหลายใบนะครับ มีบัญชี Google Ad บัญชีเดียว ดึงคลิปวิดีโอ สมมุติคุณมี สาม ช่อง อยู่คนละ Gmail นะครับ สร้างช่องไว้คนละ Gmail หรือกรณีที่ต้องการโปรโมทโปรโมทช่องให้กับใครบางคนลิงก์กับ YouTube บัญชีนั้นๆได้ ก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับ ถ้าเผื่อในอนาคตจะยังไงก็กลับมาดูในช่องนี้ ถ้าไม่ได้ติดตามเดี๋ยวเนื้อหามันจะหายไป คลิปวิดีโอในช่องนี้ก็จะไม่โผล่ในในหน้าฟีดข่าวของคุณดังนั้นอย่าลืมนะครับ ติดตามกดไลค์คอมเมนต์ในส่วนการใช้งานต่างๆ ไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ คลิก คลิกหัวข้อตั้งค่าครับ ลากเมาส์ลงไปบัญชีที่ลิงก์ครับ นี่คือสถานที่ของมันนะ ในส่วนความเข้าใจเลื่อนมาที่ YouTube นะครับ ลิงก์กับบัญชี YouTube ครับ แล้วคลิกรายละเอียด คลิก คลิกเครื่องหมายบวกครับ Add Channel ในกรณีที่ช่อง ยี่สิบ โคมก็แสดงว่ามี ยี่สิบ บัญชี Google นะครับ โอเค บัญชีนี้ครับ สร้างเครื่องมือผมอยู่คนละ Gmail นะครับ ผมก็คลิกปั๊บนะครับ เมื่อคลิกแล้วมันเปิดหน้าต่างใหม่ทันทีครับ นี่ฮะ คลิกแล้วเปิดหน้าต่างแบบนี้ ก็เข้าไป YouTube Channel ของ Gmail บัญชีนี้ สิ้นสุดคือนี่คือ ไอ ดี YouTube นะครับ ถ้ามันมี slash คุณต้องเช็คดูให้ดีไม่ใช่คลุมทั้งหมดนะครับ คุณต้องลบให้เหลือแค่ ไอ ดี ไอ ดี YouTube Channel ของคุณสิ้นสุดแค่นี้นะครับ อ่า ข้อสังเกตบางทีถ้า ถ้าคุณคัดลอกไปวางแล้วมันไม่โชว์ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าคุณคุณคัดลอกมาทั้งยวงทั้งพวง เมื่อวางปุ๊บ ถ้ามันค้นหาเจอ แสดงว่าคุณทำถูกต้องแล้ว นี่คือกรณีที่สองนะครับ มันเขียนว่าช่องนี้เป็นของคุณใช่หรือไม่ เป็นลิงก์ที่คุณวางเนี่ยเป็นของบางคน ซึ่งไม่ใช่ของคุณนะครับ คุณต้องติ๊กตรงนี้ YouTube อยู่คนละ Gmail ดังนั้นคุณก็ต้องคัดลอก Gmail ตรงนี้นะครับ ในอีกในบัญชีนี้อ่ะคัดลอกเนี่ยวาง Gmail แล้วกดส่งครับ send request ครับ แล้วไปเช็คกล่องจดหมายจากอีเมล แค่กดแค่กดยืนยันนะคุณผู้ชม บัญชีจะโผล่ขึ้นตรงนี้ครับ คุณจะสามารถใช้คลิป YouTube ของช่องนี้ซึ่งอยู่คนละ Gmail ในการยิงแอดทำในสิ่งต่างๆที่เขาโชว์ขึ้นมาครับ การมีส่วนร่วมดีมาอ่านดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ คุณอาจจะรับยิงโฆษณารุ่นพี่รุ่นน้องนะ อาจจะเก็บค่าดำเนินการค่าขนมนิดๆหน่อยๆ คุณทำโฆษณา YouTube พอไปวัดไปวาได้ก็ก็สามารถมีค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ ย้อนกลับไปสร้างแคมเปญใหม่ ดูคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ จะอยู่ในหมวดจะอยู่ในโหมดของผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งมันไม่ได้ยากนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้โหมดโหมดมือใหม่นะครับ ใช้เป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญได้เลยดูคลิปที่เกี่ยวข้องในช่วงท้ายคลิปหรือตัวไอมุมขวานะสำหรับการเพิ่มยอดผู้ติดตาม การหาลูกค้าบน YouTube หาลูกค้าผ่าน YouTube โฆษณาได้เช่นเดียวกัน ราคาไม่แพงครับ เริ่มต้นแค่วันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่สามารถสร้างยอดขายหลักร้อยหลักพัน ดูวิดีโออื่นในช่อง มีทั้งเฟซไลน์ YouTube การตลาด หรือจะไปส่องใน playlist นะครับ หมวดหมู่ของการทำโฆษณา หมวดหมู่การขายและอื่นๆอีกมากมายครับ แล้วเจอกันครับ ขอบพระคุณมากๆ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ